ประทับใจกับครีบปลาและภาษากลอนของนางเงือก ในละครเรื่องรักนี้หัวใจมีคลีบกันไปแล้ว ล่าสุดค่ายเมเกอร์เคก็เปิดตัวละครเรื่องใหม่ แค่ชื่อเรื่องคู่ปรับสลับร่าง ก็การันตีว่าพี่หนุ่มกฤษเตรียมใส่เทคนิคใหม่ๆ มาเป็นเอกลักษณ์ในละครอีกแล้วล่ะค่ะ
กลายเป็นค่ายละครที่แฟนๆ รอดูลูกเล่นที่หน้าจอช่อง สาม กันทั่วเมืองค่ะ ล่าสุดผู้จัดพี่หนุ่มกฤษแห่งค่ายเมเกอร์เคก็จับมือผู้กำกับคู่ใจ พี่ออสบัณฑิตจากรักนี้หัวใจมีครีบ มาจับละครแนวสนุกแสนซนอีกครั้ง กับคู่ปรับสลับร่าง โดยได้นางเอกซ่าแสบ แพทณปภาจับคู่กับพระเอกใหม่ขวัญใจแฟนคลับในเต๋าเศรษฐพงษ์แห่งบ้าน AF8 พร้อมด้วยบอยโชคชัย แค่เริ่มต้น fitting ทดลองสวมเสื้อผ้าแต่งหน้าทำผมตามบทเมื่อเช้านี้ ก็ออกมาหน้าหมันเคี้ยวเหมือนฟันน้ำนมพึ่งขึ้นกันเลยละค่ะ ยิ่งมาบวกกับเนื้อเรื่องแซ่บๆ ประเภทพระนางชนกันด้วยคำพูดสุดคม ยิ่งชวนให้สนุกแบบถึงอกถึงใจ ขนาดยังไม่เริ่มใส่เอฟเฟกต์ตื่นตาตื่นใจ พระนางแพทเต๋าก็เตรียมท่องบทกันแม่นเปรี้ย ไว้ปล่อยไฟในวันเปิดกล้องกันแล้วล่ะค่ะ
เรื่องแรกหรือเปล่าคะ
เรื่องแรกเลยครับผม
เออเรื่องนี้น้องเต๋าต้องรับบทหนักด้วย ตามชื่อเรื่องคือสลับร่างใช่ไหม
สลับร่างครับใช่ครับ
ก็คือพี่แพทจะไปอยู่ในตัวเต๋าแล้วก็เต๋ามาอยู่ในตัวแพทนั่นเอง
ใช่
งานหนักอะแพทบอกเลย
เล่นเป็นอ่านักเต้นมีความฝันก็คือจะเข้าไปในค่ายเพลงให้ได้อะไรเงี้ยแล้วของพี่แพทย์ล่ะครับ
เป็นนักกีฬาว่ายน้ำค่ะแล้วก็มีคู่แข่งโอ้ยรับรองสนุกค่ะใช
โอ้ มีคู่แข่งพี่แพทย์ด้วยผมเห็นแล้ว
่
เรื่องนี้ใครที่ชอบงานเต้นหรือความความอลังการหรือความฟู่ฟ้านี่สนุกแน่นอนครับ